สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมอยู่ Vcap Gamer ครับ ในวันนี้ก็แบบมาเล่น Free Fire ครับผมก็เข้ามา เปิดมาอยู่ในหน้าเกมเลยวันนี้ <laughs> ครับผมก็
2 2 3นี่เฮ้ย โอ้ยกินติด
โทษเพื่อนโทษเพื่อนแย่งของเพื่อนมาอยู่แล้ว เฮ้ยเราไม่ตั้งใจ เฮ้ยเอาจริงดิโกรธไหมเนี่ย ก็เปิดมาก็อยู่ในเกมเลยก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมก็ใครเข้ามาก็กดไลค์ กดแชร์ก็กดติดตามเขารับชมคลิปผมเลยนะครับผม ก็
เป็นครับ
คลิปมันก็ช่วงนี้ก็คนดูไม่ค่อยดูคลิปผมแล้วก็ไม่เป็นไรครับผมก็ทำคลิปอยู่เรื่อยๆครับ ก็ช่วงนี้ก็ต
โดดิยา
ดงานก็ไม่มีเวลาทำคลิปด้วยก็ดูลูกทำนู่นทำนี่ได้เปิดสารพัดทุกอย่างครับ ไม่ใช่พูดแบบนั้นดิ เราต้องแบบ ปั๊บปั๊บปั๊บมีคนไหมสวัสดีครับ สวัสดีมีคนเปล่าไม่มีโอเคไม่เป็นไร ฮัลโหลครับผม
ถ้าพอใครจะเก็บตังค์
เหมือนรู้สึกเหงาอะ <laughs> รู้สึกเหงา เหงาเหรอไม่เหงา วันนี้ก็แบบเข้ามาอยู่กับเพื่อนนะเพื่อนยศครับ
เอา
ไม่ใช่
โหตามกูก็ทำไม
ทำเพื่อน
ตามเฟซแล้ว
สมัยเรียนครับ เอ้ย ก็ ดาบแม่งคนน่ากลัวเกม Free Fire น้อยนัด เดี๋ยวน้อยนัดไปก่อน ก็วิ่งลงหน้าดีกว่า อย่าไปซ่าเลย มะนาวไม่มีแพงอยู่ อย่าไปเปรี้ยวมะนาวมันแพง โอ้วิ่ง วิ่งปลาเองวิ่งเอง <laughs> ปลาเองวิ่งเองเคยเห็นไหมครับปลาเองวิ่งเอง
เป็นพักเลย
เพื่อนพามาว่าแถวนี้มีคนเหรอ
นะครับ ไม่เก็บปืน ครับ
มีคนจริงหรือเปล่า เฮ้ยแล้วเรามีเป๋าสาม
แล้วก็โดนตีก่อน ต่อเองไม่ได้ ด้วย
ลงดีๆไม่ชอบลงชอบลงแบบที่เจ็บตัวจริง แหมที่ใส่ไอ้แคปเอ้ย ก็ผมเข้าเติมบ้างไม่เติมบ้างครับ ไม่มีเสียงใครเลย โอเคเพื่อนพูดอะไรผมไม่ได้ยินเลย
ไตลง ไตลงต้องมีคน
โอเคเก็บลูกศรแล้วก็วิ่งต่อ อยู่เฉย ทีนี้คุณอยู่เฉยคุณจะหัวแตกได้ทันที บวกหนึ่งไป แล้วก็วิ่งออกหน้าต่าง หาปืน X นี่ครับไม่ถนัด ว่ามันไม่ถนัดเล่นเกม เคสโทรศัพท์อยู่ไหน ต้องใส่เคสเล่น โอเคถนัดแล้ว
โดนหลอก
คือโทรศัพท์ผมมันบางมากเลยรู้สึกว่ามันบางนะ โอเค รู้สึก ทับมือหน่อย ปั๊บ
จะหมดเลย
ขาจับทอง
เที่ยวกี่อันแต่มีกี่อัน มาสองลูก ไอ้พวกนั้นใครมองอยู่ นี่มีคนดู เนี่ย
นั่น
ยิงหน้าไม้ใส่แม่งเลย ขึ้นอีกไป จะได้สองลูก ใช่เก็บ
ไปตามเพื่อนตามเพื่อน
แชมป์อาจารย์เอครับ วิ่งหนีไปอีก ไปเลย
รู้สึกว่าเราเพิ่งมาลงเราเพิ่งไปทางอะไรไม่ใช่เหรอ
ไปแล้วเฮ้ย เปล่าเปล่าเปล่า แชมป์ ออกมือ ได้สโคปติดเดียวกัน ได้แชมป์แรงเกิดไปแชมป์
ครับ
บ้านหน้าบ้านหน้า
เจอคนก็วิ่งใส่คนเลย
บ้านหน้าบ้านหน้าสองตัว
สองคนสามคนโอ้สามคนใจเย็น
บ้านบ้านบ้านลูกบ้านลูก
ใจเย็น
บ้านตัวบ้านตัว บ้าน โอ้ย แชมป์ พี่ยิงโดนกระทะเสียแรงแท้เลย เล่นเซฟแชมป์มาเล่นเซฟ มานี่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 มาหาพี่หน่อย ยังเลยของพี่เจอแล้วมันอยู่ไหน เปล่าพี่เจอหน้าไม้ยิงเลย เอาหน้าไม้ไหม นะ
โอ้ยเข้าหัว
แชมป์ขึ้นไปตายจะ
โอ้ซ้ำอีก เฮ้ยน้ำ
แชมป์กลับไปหน่อย จะลงมาแล้วจะลงมาแล้ว ไม่อยู่ไม่อยู่
ตอนนี้คือแบบว่า โอ้โห
ครับ
วิ่งชาร์จวิ่งชาร์จ
แล้วนะครับ ก่อนแล้ว ทำความยาทำความยา เดี๋ยวนะ โอ้โหแม่งเกินไปเปล่า อยู่ตรงไหนวะที่มองไม่เห็นอ๋อพี่เห็นแล้ว จะเข้าไป
ยิงโคตรแม่นเลยชิบหายเอ้ย
เห็นไอ้บอกไหม
ยิงโคตรแม่นเลย มอนรอบทิศ ทิศรอบทาง
สถานที่
ช่วงนี้ก็แบบ
โดนเลย
ช่วงนี้ก็แบบ อือหือ3 ช่วง 4 ช่วงโหครับตอนนี้เพื่อนไปตอนนี้วันนี้ครับผมเพื่อนผมก็มอบยิงยังไม่มีปืนชาร์จ
จะกินอีกโอ้ยังไม่พวกเรามาหากิน ติด
ที่สองครับ ที่สอง อ๋อ เฮ้ยกำลังดีแล้วได้ที่สองอ่ะ สังเกตว่าเวลาเคลื่อนเวลารถมันจะไม่เหมือนกัน แหมคือแบบยิงเข้าไปชาร์จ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  ชาร์จไม่ว่าแต่แบบ เขาแบบ แถว ตอบคลิปแป๊บไปคลิปอีกคลิปหนึ่ง ระหว่างนี้เราอยู่การบินของแอร์เอเชียครับ
โหลฮัลโหลเลิกอัดคลิปแล้ว
ก็ ไปต่อครับผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะครับผมก็ แล้วก็รับชมคลิปผมด้วยนะครับก็ไม่มีรับชมก็ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว โอเค โอเคครับมีหนึ่งที่สองที่อย่างนี้ พร้อมลุยภาพกากนิดนึง เอฟเฟกต์เอาเหมือนเดิม จับเงาจับเงาเหมือนเดิมปึ๊บปึ๊บ เอาเป๊ะมากครับเดี๋ยวมันไม่สวย โอเคจับเงานี่นู่นนี่นี่หน่อย โอ้ มี ปืนนี้อีกแล้ว อ๋อ ขอแบบปืนดีๆทีนี้ไหม โอเค กำลังไปครับตอนนี้ รอแป๊บนึงเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งล้ม เพื่อน โอ้ยอย่าเพิ่งล้มนะ โอ้ยโนน โอ้โห เนี่ยขึ้น17 ลบ 30โคตรจริง ก็ใครชอบคลิปนี้ครับผมก็ฝากกระทืบไลค์กดไลค์ด้วยนะครับผมก็เอาไว้โอกาสหน้าผมจะมาอ่านใหม่นะครับผมก็มีกิจกรรมอะไรมาใหม่ก็เดี๋ยวผมมาแนะนำใหม่ครับ ช่วงหน้านะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมผมครับบ๊ายบาย